น้องเนี่ยติดเชื้อแล้วไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับเมื่อวันที่สิบ กรกฎาคมนะครับ ตอนนั้นก็มีอาการปอดอักเสบนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการย้ายไป รับการรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วครอบครัวที่มาด้วยกันนะครับก็มาด้วยกันห้าท่านด้วยกันรวมเด็กด้วยนะครับ แล้วก็ได้มาพักอยู่ที่พักแห่งนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องของการพักเนี่ยมาตรการของทางสถานที่หรือว่าคอนโดแห่งนี้เนี่ย มีความรัดกุมนะครับมีการตรวจคัดกรองมีการทำความสะอาด นะครับอย่างเป็นระบบนะครับก็สร้างความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับว่าผู้ที่พักอาศัย ที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนะครับก็จะ ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกองควบคุมโรค ของสำนักอนามัยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขก็มาสร้างความมั่นใจในวันนี้นะครับโดยการมาสอบสวนโรคผู้ที่มีโอกาสที่อาจจะสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านรปภนะครับโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณรถพระราชทานที่อยู่ข้างหลังเนี้ยมาตรวจเชื้อให้กับผู้ที่อยู่ในอาคารแห่งนี้ทุกคนนะครับรวมทั้ง ผู้ที่พักอาศัยด้วยแล้วก็บุคลากรที่ทำงานอยู่ในอาคารแห่งนี้ด้วยนะครับน้องอายุเก้าขวบนะครับ เสร็จแล้วก็ได้มีการนำนะครับมาพัก ในในระบบของสถานทูตนะครับก็มาพักณที่แห่งนี้ นะครับแล้วก็ได้มีการไปตรวจยืนยัน นะครับ อีกครั้งหนึ่งโดยผู้ปกครองที่โรงพยาบาลเอกชน ส่วนเรื่องของการตรวจ อะไรอย่างไรเดี๋ยวให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
แต่เนื่องจากว่าสถานทูตเองเนี่ยก็ตอนช่วงนั้นก็คงจะมีความแออัดก็เลยเข้ามาพักที่ตรงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลก็ได้รับการตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับการรักษาและ เบื้องต้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งไปที่โรงพยาบาลของรัฐอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผู้ป่วยตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะครับ นะครับ ก็เรื่องปอดอักเสบอะไรก็ดีขึ้นแล้วนะครับคิดว่าไม่ไม่ก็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 ดีนะดีดีพอสมควรนะครับ เรื่องนี้นะครับตอนนี้เรา มองว่าการที่จะ ตอนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็มี ผู้โดยสารใน เครื่องบินลำเดียวกันเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสี่คนนะครับ เราก็ได้มีการคัดกรองทั้งหมดนะนะครับสองร้อยสี่สิบสี่คนเนี่ยก็เป็นเป็นผู้ป่วยสงสัยเนี่ยอยู่สักสี่สิบห้าคน แล้วก็ตรวจพบนะครับ เราก็ตรวจพบว่ามีผลบวกอยู่ทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ รวมรวมรายนี้นะครับ มี สิบสอง คน ซึ่งพวกนั้นก็ได้เข้ากระจายไปรักษาตามที่ต่างๆ พวกนั้นคือคนไทยนะ คนไทยที่เดินกลับมากลับเข้ามาด้วยนะครับงั้นดังนั้นก็อันนั้นก็เป็นการติดตามส่วนส่วนสำหรับในของคนไทย เพราะของคนไทยเราจะต้องเข้าไปอยู่ที่ state quarantine นะครับ ส่วนของท่านทูตเนี่ยทีมท่านทูตเนี่ยครอบครัวท่านทูตเนี่ยเขาก็เป็นตามเอกสิทธิ์แล้วต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่กักกันของสถานทูตเองนะครับ คราวนี้ก็เราก็คงวางแผนร่วมกันนะครับว่า กับทางกทมว่าจะดูแลในพื้นที่ที่ท่านมีการพักอยู่อาศัย กับพื้นที่ที่เป็นสถานทูตที่จะเข้าไปดูแลอีกทีนะครับ ไปที่ที่สถานทูตก่อนแล้วก็จะส่งเข้าไปรับการรักษา แต่เนื่องจากเราเข้าใจว่า ด้วยตัวสถานทูตเองน่าจะมีพื้นที่ในการที่เป็น resident area ของสถานทูตอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ทางทาง ทางหน่วยงานของเราเนี่ยไม่มีไม่มีใครทราบว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็น resident ของเขานะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ก็พอพอมีการสืบกลับมาก็พบว่าตรงนี้เป็น resident ของเขาที่เขาเช่า มีการปิด มีการเช่าไว้ไว้เพื่อการพักพักของเขานะครับงั้นเราคงต้องมีกระบวนการในการที่จะควบคุมให้เข้มข้นขึ้นทีหลังนะครับตรงนี้นะครับ
ทราบกันดีนะครับว่ามันอาจจะเกิดช่องว่างอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็น บทเรียนหรือว่าเป็นแนวทางที่จะให้ทางสบค หรือว่านักวิชาการทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็คงจะมาช่วย ระดมสมองกัน แล้วก็ทำมาตรการให้เกิดความเข้มข้นนะครับ แล้วก็รัดกุม ให้เกิดความสบายใจกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะว่ารอที่จะไปเข้าโรงพยาบาลนะครับ เด็กเนี่ยรอไปเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าติดต่อโรงพยาบาลแล้วนะเขารู้ตัวนะติดต่อโรงพยาบาลแล้วก็ก็อยู่อยู่ในห้องพักนะครับ แล้วก็ทางสอบถามทางผู้จัดการของ ของอ่าคอนโดเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มีปกติจะไม่ไม่ไม่มีคือคือทุกคนก็มีบัตรคีย์การ์ดของตัวเองที่เดินเข้าห้องตัวเองได้เลยนะครับงั้นก็คนที่จะมีโอกาสสัมผัสที่สุดก็คือยามตอนนี้ก็ให้ยามเนี่ยได้ไปดูแลแล้วก็ไปตรวจรักษาและดูแลว่าเช็คเบื้องต้นแล้วก็แล้วนะครับว่าว่าว่าจะมีโอกาสติดไหมก็พักงานยามไปก่อนนะครับรปภนะครับคนเดียวนะครับ
นี้โดยได้รับความร่วมทางกระทรวงสาธารณสุขได้นำรถพระราชทานมาที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของเราก็จะเข้าไปทำความสะอาดในห้องของคนไข้ให้เรียบร้อยในทางเดินในชั้นที่ผู้อาศัยอยู่งั้นในกระบวนการเนี่ยนะเราก็จะติดตามนะครับ ในระยะเวลา สิบสี่ วัน ทีนี้จะกักตัวหรือไม่กักตัวคงต้องอยู่ที่การวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าเขามีความเสี่ยงแค่ไหน ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็จะเข้าสู่ระบบการควอรันทีน แต่ถ้าเป็นเสี่ยงต่ำเนี่ยเราก็จะติดตามต่อเนื่องครับ เดี๋ยวทางกทมนะครับ โดยสำนักอนามัยเนี่ยกับทางเขตก็จะมาดูแลจนครบ สิบสี่ วัน นั่นไม่ต้องกังวลอะไร
เราตกใจหรือว่าเรามีความตื่นตัวในการป้องกันตัวเองยังไงบ้างพี่
อ๋อ ทีแรกก็ตกใจมา แต่ปกติเราก็ใส่หน้ากาก ล้างมือกันตลอดอยู่แล้ว ก็เลยไม่ ไม่ ไม่ ไม่เท่าไรครับ
อืมแล้วอย่างมาตรการที่เรามีเดิมอยู่แล้วเนี่ยครับในการเอ่อป้องกันเชื้อโรคเนี่ยมีอะไรบ้างพี่
อ่า ก็ถือว่าเราป้องกันได้ดีแล้วนะครับ เพราะว่าเราป้องกันตัวเรา เราป้องกันผู้โดยสารด้วย
ก็คือมีแอลกอฮอล์เจลแล้วก็มีเจลไว้ฉีดพ่นฆ่าเชื้อใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วในระยะนี้พี่ต้องเพิ่มมาตรการอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหม
อ๋อ ก็ต้องฉีดมือบ่อย ๆ ครับ ล้างมือบ่อย ๆ
อืมให้บ่อยขึ้น
ครับผมแล้วก็ปิดหน้ากากตลอดเวลา
แล้วกังวลไหมครับถ้าเกิดว่ามีผู้พักอาศัยเนี่ยเขามาใช้บริการรถเราอะไรพวกเนี้ย
อ๋อก็กลัว
ตอนนี้ในช่วงนี้
ๆ เหมือนกันครับ ครับผม แต่ก็ต้องฉีดทุกรอบครับ
อืม
ฉีดกันเชื้อโรคกันอะไร เราก็ไม่รู้ว่า เวลาเขาใช้ลิฟต์ เขาใช้รวมกันน่ะ มันอาจจะติดมากับมือก็ได้ครับ ประมาณนี้
ช่วงเนี้ยตั้งแต่มีรายงานผู้ติดเชื้อเนี่ยครับทำให้มีผู้โดยสารลดน้อยลงไหม
ก็ไม่ลดนะครับ ก็มีเรื่อย ๆ ครับ โดยส่วนมากผู้โดยสารเขาก็ไม่รู้ด้วยมั้ง
อืม
เขาก็เลยยัง ยังใช้บริการอยู่ครับ
โอเคครับขอบ